พี่บูมหาครีมลดฝ้ากระให้หน่อยครับ
แนะนำเซรั่มลดฝ้าหน่อยค่ะ ตัวนี้ปิดฝ้าอยู่ไหมคะ ใช้ครีมแล้วแพ้หนักมาก พอหยุดใช้เท่านั้นแหละฝ้ากระเต็มหน้าเลยจ้า ทุกคนคอมเมนต์ฝ้ากระเยอะมาก นี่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 โอ้และนี่เป็นแค่คอมเมนต์ส่วนหนึ่งที่คนขอเรื่องฝ้ากระมา น่าจะขอมานานแล้ว แล้วก็รอมานานมากจริงๆอะทุกคนกราบขอประทานโทษงามๆที่ต้องปล่อยให้รอนานขนาดนี้นะทุกคน คือต้องบอกว่าที่ต้องให้รอนานมากๆสำหรับคลิปนี้ทุกคนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะบูมอะไม่มีฝ้ากระเลยไง แล้วจะให้รีวิวครีมทาฝ้ายังไงพูดมั่วตัวไปอยู่ดีๆจะมานั่งบอกว่า ครีมทาฝ้าตัวนี้มันดี มันก็ไม่ได้ ฮัลโหลสวัสดีครับ yes เครียดมากบอกตรงๆทุกคน ทุกคนบูมจะบอกเลยว่าคลิปเนี้ยเป็นคลิปหนึ่งที่บูมอะเหนื่อยมาก เอาไงดีวะเนี่ยฝ้ากระก็ไม่มีจะให้รีวิวไงดีวะ แล้วเชื่อไหมทั้งชีวิตอะไม่เคยหยิบครีมที่เขียนคำว่าฝ้ากระมาเลยทุกคนแม้กระทั่งสรรพคุณยังไม่เคยอ่านเลย นั่นแหละคือเหตุผลที่บอกว่าเหนื่อยมากจริงๆสำหรับคลิปนี้ เพราะว่าทุกคนพูดตรงๆเลยว่าคลิปที่บูมรีวิวทุกคลิปบูมใช้เองและบูมอะต้องรู้สึกจริงเท่านั้นถึงจะมาพูดได้ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้รู้สึกจริงๆอะพูดไปอะมันไม่อิน แต่ฝ้ากระเนี่ย <sighs> เอาก็เอาวะเล่าให้ฟังก่อนเลยว่าคลิปเนี้ยบูมอะไม่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระนะครับบูมก็เลยต้องทำการบ้านโดยการหาข้อมูลแล้วก็ถามคนรอบตัวเยอะมากว่า พี่เป็นฝ้าไหมเป็นกระไหมป้าเป็นฝ้าอยู่ใช้ครีมอะไรลุงจ๋าเป็นฝ้าน่ะใช้ครีมอะไรอยู่บอกหน่อย แล้วบูมก็รวบรวมครีมทุกตัวที่ลุงลุงป้าป้าหรือพี่พี่นะนะอาอาคนรอบตัวบูมเนี่ยใช้มานะครับที่มีปัญหาฝ้ากระเพื่อที่จะมาทำโพลว่าครีมตัวไหนที่คนเป็นฝ้าเป็นกระใช้เยอะที่สุดนี่คือสิ่งแรกที่บูมต้องไปทำนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ และอย่างที่สองบูมได้ผลโหวตมาแล้วนะครับทุกคนว่าครีมตัวไหนที่คนใช้เยอะที่สุดในบรรดารอบๆตัวบูมนะบูมก็เลยต้องเอาครีมตัวนั้นไปหาข้อมูลมาเยอะมากว่าทำไมเขาถึงใช้ตัวนี้กันมันมีดีอะไรหรือว่าเหตุผลอะไรนะครับทุกคนแล้วก็หาสรรพคุณข้อมูลนู่นนี่นั่นเยอะมากเพราะมันใหม่มากสำหรับบูมนะครับทุกคนแล้วก็แบบเป็นความรู้ที่บูมไม่เคยมีมาก่อน แต่มันคือข้อดีคือทำให้บูมมีความรู้เรื่องนี้ขึ้นเยอะมาก และอย่างสุดท้ายนะครับทุกคนที่บูมต้องทำสำหรับคลิปนี้คือบูมอ่ะต้องไปหาคนมีฝ้ากระเพื่อที่จะมาทดลองครีม <laughs> ทุกคนแล้วจะบอกว่าที่สำคัญคือต้องไม่เคยใช้ครีมตัวนี้ที่บูมจะต้องเอามาทดลองเพราะว่าถ้าเคยใช้แล้วก็ไม่มีผลไม่เห็นผลการทดลองเพราะเขาใช้อยู่แล้วอะเพื่อที่จะรู้ว่าครีมที่เราจะมาพูดในวันนี้นะครับทุกคนมันดีจริงไหม <sighs> ทุกคนคลิปเนี้ยสุดๆและผลสรุปคือ คือ คือ แต่ทุก คนตัวนี้เลย เค เอ Expert Anti Melasma Serum นะครับทุกคน จะบอกว่าตัวเนี้ยถึงแม้บูจะใช้คำว่าครีมหรือคนอื่นจะใช้คำว่าครีมนะครับ แต่จริงๆเขาไม่ใช่ครีมนะ เขาเป็นเซรั่ม แล้วก็คือเรื่องของเรื่องอ่ะที่บูมได้ผลสรุปเป็น เค เอ อ่ะบูมก็ไม่ได้แปลกใจเท่าไหร่เลยทุกคน เพราะว่าคนที่บูมไปถามเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัดไงทุกคน แน่นอนว่าบูมเป็นคนสุพรรณ คนที่บูมไปถามก็คือลุงรุงป้าป้าคนสุพรรณ แล้วคนสุพรรณทำไมทำนาตากแดดทั้งวัน แล้วยังไงจนตัวผมนั้นมันดำปิดปี้ ที่บูมร้องมาเลยทุกคนบูมจะบอกว่าคนที่บูมไปถามคือลุงลุงป้าป้าที่เขาไม่ได้แบบเป็นคนในเมืองที่จะไปทำหน้าทำฝ้าทำกระด้วยการเลเซอร์หรือทำอื่นๆ สิ่งที่เขาใช้ก็ต้องเป็นการทาครีมหรือว่าเซรั่มทาฝ้าแบบนี้นะครับทุกคน นั่นคือเหตุผลที่ว่าเซรั่มทาฝ้า เค เอ ตัวนี้ชนะขาดลอยไปเลยจ้ะเพราะว่าลุงลุงป้าป้าน่ะเขาไม่รู้จักหรอกนะครีมไม่ไหม้ครีมในอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนั้นนะเอาง่ายๆ เค เอ น่ะมันมีมานานเขาก็ติดภาพจำว่าอ๋ออันนี้ดีอันนี้ดีอะไรที่มันมีอยู่แล้วอ่ะเขาก็ใช้อันนั้นแค่นั้นแหละฉันน่ะจะใช้ครีมตัวนี้มันดีฉันก็ใช้แค่นี้พอนี่คือสิ่งที่ลุงลุงป้าป้าพูดมาทุกคนเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูเนื้อก่อนนะคะทุกคนนี่คือเนื้อครีมของเขาทุกคนมองเห็นไหมเอ้ยไม่ใช่เนื้อครีมทุกคนมันคือเนื้อเซรั่มนะครับจะบอกว่าน้องคือเซรั่มทาฝ้าของ เค เอ นะครับแล้วเนื้อเขาอะพอทาไปตอนแรกอะดูเหมือนเป็นลักษณะเนื้อครีมเลยนะแต่พอได้รูปอะทุกคนจะกลายเป็นเนื้อเซรั่มที่ควรที่จะเป็นเลยนะครับทุกคนจะมีการแบบว่าซึมไวมากและตัวเซรั่มตัวเนี้ยเขาจะมีความเข้มข้นของเนื้ออยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับทุกคนสำหรับบูมนะความเข้มข้นของเนื้อเซรั่มอ่ะบูมคิดว่าสิ่งที่ทางแบรนด์เขาเคลมเนี่ยคือเคลมเรื่องฝ้ามันก็เลยต้องใช้ความเข้มข้นของเนื้อครีมหรือว่าความเข้มข้นของส่วนผสมเนี่ยเยอะในการแก้ปัญหาเรื่องฝ้ากระที่มันแบบสุดแสนจะยากเหลือเกิน และที่สำคัญแทบไม่มีกลิ่นเลยทุกคนเพราะว่าตัวเนี้ยเขาไม่มีน้ำหอมไหนๆก็ได้ไหนแล้วนะคะทุกคนคลิปนี้บูมขอใช้ประโยชน์จากการที่บูมหาข้อมูลและทำการบ้านมาเยอะมากสักหน่อยว่าเซรั่มทาฝ้า เค เอ ตัวนี้นะครับทุกคนมีดีอะไรและมีคำเคลมอะไรบ้างแต่วันนี้บูมขอไม่พูดเองแล้วกันเนาะเพราะว่าเรื่องฝ้าๆน่ะต้องให้ลุงลุงเขาเป็นคนเล่าใช่ไหมครับลุง
อะ ว่าไงจะให้พูดเรื่องส่วนผสมเหรอฉันใช้มาฉันเองก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องรู้ราวก็เข้าล็อกอืม ฉันก็จะพูดให้ตามที่ฉันพอรู้แล้วกันนะ
ก็คือไอตัวเซรั่ม เค เอ เนี่ยมันเป็นเซรั่มทำไม
ทาฟ้า
ทำไม
ทาฟ้า
ใช่และที่สำคัญเนี่ยนะไม่มีสาร
ไฮโดรควีโนน
ไม่มีสาร
ไฮโดรควีโนน
นั่นแหละปลอดภัยไม่กัดผิวไม่ทำให้ผิวบางด้วยใครนะที่แพ้ครีมทาฝ้ามาจากไหนหรือว่าผิวบางจากการโดนครีมทาฝ้าแรงๆกัดนะตัวเนี้ยจะทำให้ผิวเจ้าแข็งแรงและสำหรับคนที่แพ้ง่ายถึงเห็นหน้าฉันเป็นอย่างนี้นะฉันก็แพ้ง่ายมันไม่แพ้เพราะว่ามันปราศจาก
แอลกอฮอล์
ปราศจาก
แอลกอฮอล์
อ่าและที่สำคัญยังปราศจาก
พาราเบน
ยังปราศจาก
พาราเบน
และไม่มีสารแต่งกลิ่นไม่มีสารแต่งสีเมื่อกี้ดมไปแล้วใช่ไหมไม่มีกลิ่นใช่ไหมอ่อนโยนกับผิวเมียฉันท้องอยู่ก็ใช้ได้แล้วไหนๆก็ไหนๆนะท่านกับเมียฉันเนี่ยใช้มานานมากฉันจะพูดให้ฟังไอ้พวกส่วนผสมให้ไอ้พวกเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยฟังกันนะเขามีสารอัลฟา
อาบูติน
อัลฟา
อาบูติน
อ่าไอสารอัลฟาอะบูตินเนี้ยมันยับยั้งพวกเม็ดสีผิวเป็นสาเหตุของอีฝ้ากระบนหน้าฉันนี้แหละเอ้าทำไมหน้าฉันยังมีฝ้ากระอยู่เลยอะ <laughs> สารสกัดพวกเนี้ยมาจากเบอร์รี่ธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เออและยังมีสารจากเซนเทล
ละ
เซนเทล
ละ
อ่า นั่นแหละเด็กๆสารสกัดเนี้ยแปลเป็นไทยก็คือใบบัวบกตัวเนี้ยจะสร้างคอลลาเจนและเพิ่มปริมาณสาร anti ออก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  oxidant ในชั้นผิวและยังไม่หมดนะยังมีตัวอะโลเว
ละ
อ่าอะโลเว
ละ
อ่า ว่านหางจระเข้แบบออร์แกนิกเลยตัวเนี้ยมันจะให้ความชุ่มชื้นเพราะว่าผิวชนะตากแดดไม่ทั้งวันแล้วก็ลดการอักเสบของผิวเด็กๆน่าจะรู้จักและตัวเนี้ยและอย่างสุดท้ายก็คือชะเอม
เทพ
อ่ะชะเอม
เทพ
อ่าทำหน้าที่ลดการอักเสบนี่แหละแล้วก็การแพ้ของผิวนี่แหละคือเหตุผลที่ฉันใช้เซรั่ม เค เอ เฮ้ยฉันเหนื่อยกลับไปหาไอ้บูมไป <laughs> โอเคทุกคนแล้วบูมก็เอาเซรั่มทาฝ้าตัวเนี้ยนะคะทุกคนไปให้คนที่ไม่เคยใช้เพื่อได้ทดลองและแน่นอนว่าต้องเป็นวัยรุ่นจ้ะเพราะว่าลุงลุงป้าป้าน่ะไม่ต้องให้ลองแล้วเพราะเขาอะใช้กันทุกคนอยู่แล้วบูมก็เลยส่งเซรั่มทาฝ้า เค เอ ตัวเนี้ยแบบหลอดเพื่อที่จะไปให้พี่เขาทดลองนะครับทุกคนและบูมบอกว่าขอระยะเวลาทดลองสิบสี่วันและบูมก็ขอรูป before นะคะทุกคนก่อนที่พี่เขาจะเริ่มใช้ตัวเซรั่มทาฝ้า เค เอ ตัวนี้ก่อนหนึ่งรูปนะครับทุกคนและก็ขอให้เขาถ่ายวิดีโอตอนทามาให้ สองถึงสาม วิดีโอนะครับทุกคนเพื่อที่จะมาประกอบให้ทุกคนดูว่าพี่เขาอ่ะมีการใช้อยู่จริงๆและสำคัญต้องมีรูปหลังจากทาครบสิบสี่วันด้วยนะครับทุกคนและบูมก็ได้รวบรวมคลิปทั้งหมดมาแล้วแต่คลิปที่พี่เขาส่งมาให้เราว่าเขาส่งมาให้เราตั้งเจ็ดคลิปน่ารักมากทุกคนดู เดี๋ยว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 ทุกคน คลิปเนี้ยถ้าบุมไม่ลองอ่ะมันจะเหงาเกินไปไหมไม่มีบททำหน้าที่เป็นพิธีกรเหรอไม่ได้เปล่าขอลองด้วยได้ไหมแบบสองก็ได้ <laughs> ไป
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่กวาง
จ้า
พี่กวางตอนนี้ลองครีมครบสิบสี่วันแล้วเป็นไงบ้างอะ
ก็พี่จะบอกว่าตอนที่พี่ลองใช่ไหมพี่ก็กำลังสร้างรีสอร์ทอยู่ใช่ปะที่พี่บอกกับบูมอะ
อ่า
คือพี่อะจะออกแดดทุกวันเลยแต่ว่าตัวอีตรงฝ้ากระของพี่ใช่ไหมมันจางลงอะแบบ ก็คือสังเกตได้อะแต่ตอนที่แบบใช่ก็คือหน้ามันอาจจะใสขึ้นด้วยนะตรงที่มันแบบไม่ไม่ใช่ตรงฝ้ากระ
สิบสี่วัน ใช่ไหม
โอ้
เอออันเนี้ยบูมก็รู้สึกว่าหน้าใสขึ้นแต่บูมเข้าใจว่าบูมคิดไปเองแต่พี่กวางก็รู้สึกใช่ปะ
ปังอยู่ใช่ดีดีอะตอนแรกก็คิดว่าหน้ามันจะคล้ำๆใช่ไหมเพราะว่าตากแดดเยอะอะ
อืมอุ้ยปังนะขอบคุณนะพี่กวาง
ขอบคุณนะที่แนะนำมา
<laughs> โอเคเดี๋ยวไว้ไปถ่ายรูปรีวิวรีสอร์ทให้
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ อุ๊ยทุกคนได้ยินหมดแล้วอะ <laughs> นั่นแหละครับทุกคนเรื่องของเรื่องอะก็คือบูมไม่อยากบอกนั่งบอกเองว่าเซรั่มทาฝ้า เค เอ ตัวเนี้ยมันมีดียังไงสำหรับคนเป็นฝ้าอยากให้คนที่เขาทดลองอะเขาได้เป็นคนมาพูดเองมากกว่าเพราะเราอะไม่ได้รู้สึกจริงๆแต่ถ้าดูจากรูปนะครับทุกคนที่พี่เขาส่งมาให้เนี่ยตัวฝ้ากระของพี่เขาเนี่ยดูจางลงจริงทุกคนทั้งก่อนและหลังที่เปรียบเทียบกันแบบอย่างนี้เลยแต่ของไม่อวยนะทุกคนเพราะว่าการจางลงเนี่ยมันเป็นการจางลงของผลระยะทดลองคือสิบสี่วันและบูมอะก็รู้อยู่แล้วว่าพี่เขาอะกำลังทำรีสอร์ทอยู่นะครับทุกคนซึ่งเขาต้องโดนแดดหรือว่าต้องตากแดดอยู่ตลอดเวลามากๆยอมรับตรงๆว่าตอนแรกก็แอบกลัวเหมือนกันว่าถ้าให้พี่เขาทดลองเนี่ยมันจะเห็นผลไหมแต่เอาเป็นว่าผลลัพธ์ปังส่วนเรื่องผิวใสเนี่ยทุกคนบูมสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าคือเราเห็นตรงกันเลยว่าผิวใสขึ้นจริงๆตอนแรกคิดว่าแบบคิดไปเองหรือเปล่าวะเข้าข้างตัวเองหรือเปล่าวะแต่พอได้ยินพี่เขาพูดเมื่อกี้ก็คืออ๋อโอเคใสจริงทุกคนสรุปแล้วว่าเรื่องฝ้ากระที่บูมไปทำโพลพิสูจน์มานะครับทุกคนจากคนรอบตัวของบูมเองนะสิ่งที่คนใช้เยอะที่สุดก็คือเซรั่มทาฝ้า เค เอ ตัวนี้นะครับและผลลัพธ์ที่ทดลองสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ตัวเซรั่มตัวนี้เลยนะครับทุกคนก็คือเห็นผลจริงแต่ขอเพิ่มอีกหนึ่งผลลัพธ์ก็คือเรื่องความใสของหน้าเออทุกคนแล้วก็รอยดำด้วยเท่าที่บูมรู้สึกก่อนหน้านี้บูมเป็นสิวเยอะมากจำได้ไหมและที่สำคัญคือน้องเขาเป็นเซรั่มนะไม่ใช่ครีมทุกคนคือบูมทาเป็นมอยเจอไรเซอร์เนี่ยเช้าเย็นเช้าเย็นได้เลยจะว่าไปอ่ะเราลอง เค เอ มาหลายตัวมากเลยนะทุกคนลองแบบงงๆแล้วทุกครั้งที่ลองก็มีคนมาคอมเมนต์ชมตลอดไม่ได้ชมบูมนะชมครีม และอีกเรื่องหนึ่งนะครับทุกคนสำหรับครีมทาฝ้าที่ทุกคนควรรู้เลย ว่าอย่าใช้มั่วตัวเด็ดขาด เพราะว่าเท่าที่เห็นคอมเมนต์ในช่องบูมนะครับทุกคนมีคนไปลองครีมตัวหนึ่งที่เคลมเรื่องฝ้า เจอครีมแรงเข้าไปทุกคนหน้าแหกจากคนไม่เคยเป็นฝ้าก็เป็นหรือคนที่เป็นฝ้าอยู่แล้วเป็นหนักกว่าเดิมอีกอะ เตือนแล้วนะทุกคน ส่วนซื้อที่ไหนนะครับทุกคนมีขายหมดเลยทั้งแบบหลอดแล้วก็แบบซองนะครับทุกคนก็คือ ซี เจ Lotus หรือว่า Family Mart นะครับทุกคนที่ที่ลุงลุงป้าป้าสามารถไปหาซื้อได้ เธอก็หาซื้อได้ ราคาแบบซองนะครับทุกคนซองละ สี่สิบเก้า บาท ส่วนราคาแบบหลอดเนี่ย สิบห้า กรัม หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทเอง โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนใครที่เคยใช้ตัวนี้หรือไม่เคยใช้ตัวนี้นะครับทุกคนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เพราะว่าบูมอยากได้รับฟังความคิดเห็นจากทุกคนจริง ๆ ว่าตัวเนี้ยสำหรับคนเป็นฝ้าในมุมมองของคนอื่นๆ ที่ไม่ใช่พี่ที่เขาทดลองให้บูมเนี่ยเป็นยังไงนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe channel นี้นะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้บูมด้วยนะครับใครอยากให้ทำอะไรคลิปอะไรเป็นกระแสหรืออยากให้ลองของแปลกนะครับทุกคนก็คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย ดูสิพอสิวหายหน้าก็ใสเลย